สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Muggle Daily กันนะครับ ใน Fantastic Beasts ภาคที่ 2 หรือในอาชญากรรมของกรินเดลวัลด์เราต่างก็รู้ดีว่าควีนนี่ได้เลือกข้างไปอยู่กับฝ่ายศาสตร์มืด แต่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ เพราะจริงๆแล้วถึงแม้ว่าควีนนี่จะไปอยู่กับกรินเดลวัลด์แต่ไม่ใช่ว่าควีนนี่เป็นแม่มดศาสตร์มืด และไม่ได้เป็นแม่มดที่ต้องการต่อต้านมักเกิลและถ้าหากว่าเราสังเกตครั้งแรกที่ควีนนี่ได้พบกับกรินเดลวัลด์ในฝรั่งเศสควีนนี่ก็แสดงท่าทีต่อต้านการกระทำของกลุ่มศาสตร์มืดทันทีจากจุดนี้สามารถตอบได้ว่าแท้ที่จริงแล้วควีนนี่โกลด์สตีนเป็นแม่มดที่มีจิตใจดี และเป็นแม่มดที่ต้องการใช้ชีวิตอยู่กับมักเกิลอย่างสงบสุขครับ ส่วนเหตุผลที่ควีนนี่ได้เลือกข้างไปอยู่กับศาสตร์มืดในภาคที่ 2 นั้น ก็มีเพียงแค่เหตุผลเดียว นั่นก็คือเพื่อความรักควีนนี่ทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาสามารถแต่งงานกับเจคอบโควาสกี้ได้ ทั้งหนีไปประเทศอังกฤษ วางเสน่ห์และยอมพาตัวเองไปอยู่กับพ่อมดแม่มดศาสตร์มืดครับ เพียงแค่ต้องการแก้ไขกฎหมายแรปพอร์ตที่กรินเดลวัลด์เคยพูดโน้มน้าวใจว่าให้ผู้วิเศษสามารถรักโดยเสรีครับ ฉะนั้นเส้นทางที่ควีนนี่เลือกในภาคที่ 2 นั้น ก็ไม่ได้บ่งบอกว่าควีนนี่เป็นแม่มดศาสตร์มืด แต่สิ่งที่เขาทำนั้นก็เพื่อสิ่งที่ดีขึ้น ระหว่างผู้วิเศษกับมักเกิลและเป็นไปได้ครับที่กฎหมายแรปพอร์ตจะยกเลิกใช้ในอเมริกา อาจจะเกิดจากความพยายามของควีนนี่กับเจคอบโควาสกี้ครับแต่อย่างไรก็ตามในภาคที่ 3 นี้ เราจะได้เห็นควีนนี่เลือกข้างอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเป็นควีนนี่โกลด์สตีนที่เราคุ้นเคยเหมือนกับในหนังภาคที่ 1 ครับ ส่วนอะไรที่เป็นสาเหตุที่ควีนนี่ได้เลือกข้างในครั้งนี้ ก็ต้องรอติดตามกันในโรงภาพยนตร์พร้อมกันครับ ซึ่งในตัวอย่าง Fantastic Beasts กับความลับของดัมเบิลดอร์มี 3 ฉากด้วยกันที่บ่งบอกว่าควีนนี่โกลด์สตีนเลือกมาอยู่ฝ่ายเดียวกันกับเจคอบโควาสกี้ฉากที่ 1 เป็นฉากในงานเลี้ยงครับ ในขณะที่เกิดความชุลมุนกันในห้องอาหาร ยูซุฟคามาได้จับมือของควีนนี่โกลด์สตีนออกไป ในขณะที่ควีนนี่กำลังจะออกไปนั้น เหมือนกับว่าควีนนี่ได้ใช้ไม้กายสิทธิ์เพื่อส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้กับเจคอบโควาสกี้ให้รับรู้ และที่สำคัญในฉากนี้ก็คือสีหน้าของควีนนี่กับสีหน้าของเจคอบโควาสกี้ก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะส่งยิ้มเบาๆให้แก่กันครับ ส่วนฉากที่ 2 ก็คือเป็นฉากที่วัดแห่งหนึ่งในประเทศภูฏาน ฉากนี้เห็นได้ชัดครับว่าควีนนี่ได้เลือกข้างไปอยู่กับเจคอบโควาสกี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และฉากที่ 3 ครับเป็นฉากที่วัดในประเทศภูฏานเช่นเดียวกัน แต่คาดเดาได้เลยครับว่าฉากนี้จะเป็นช่วงท้ายๆของหนังก็เป็นไปได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยตั้งทฤษฎีเกี่ยวกับผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีแดงว่าเป็นใครกันแน่ แต่ตอนนี้ก็ทำให้เราได้รู้แล้วว่าเป็นควีนนี่โกลด์สตีนเพราะเสื้อสีแดงนั้นเป็นเสื้อคลุมของควีนนี่โกลด์สตีนจริงๆครับ แต่ก็ยังมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือทำไมผมของควีนนี่จากเดิมที่เป็นสีขาว แต่ในฉากนี้กลับเป็นอีกสีหนึ่ง เกิดจากเวทมนต์หรือเกิดจากการเลือกข้าง หรือว่าเกิดเพราะอะไรก็ยังคงเป็นปริศนาให้กับเราอยู่ครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งของควีนนี่ โกลด์สตีนหวังว่าเราจะได้เห็นข่าวดีของควีนนี่และข่าวดีของความรักระหว่างควีนนี่กับเจคอบ โควาสกี้ในหนัง Fantastic Beasts กับความลับของดัมเบิลดอร์ครับ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ